สวัสดีครับ ผมเชฟกะปอมจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ครับ บ่ได้พ้อกันโดน คึดฮอด คึดฮอดครับ มื้อนี้ก็เลยพามาเฮ็ดกระดูกหมูทอดพริกเกลือครับผม ก่อนอื่นเด้อครับ ตำรากผักชีกระเทียมเด้อครับ ให้แหลกครับ ก็เอาเนื้อซี่โครงมาหมักเกลือจักหน่อยครับ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอยครับ พริกไทยผงกระเทียมครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่ตำเด้อครับ แล้วคนให้เข้ากันเด้อครับ สูตรนี้บ่ต้องหมักครับ ใส่แป้งทอดกรอบหนึ่งถ้วยครับ คนให้เข้ากัน บ่ต้องหมักเด้อครับ แล้วเอาลงทอดได้เลยครับ สูตรนี้มันสิมีความเค็มอยู่ที่แป้งครับ ที่ว่าเคลือบอยู่ตัวของเนื้อหมูครับ คันหมักมันสิเค็มลงไปลึกเกินครับ เนี่ยครับ ทอดไปสักพักก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับผม แล้วเอาขึ้นมาครับผม พู้นล่ะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ แล้วเอากระเทียมกับพริกไปสับครับ แล้วเอามาผัดให้มันหอม ให้น้ำมันเผ็ดกับความหอมมันออกครับ แล้วเอากระดูกลงไปผัดคลุกให้เข้ากันครับ มันสิมีรสชาติหอมแล้วก็เผ็ดครับ เพราะว่าน้ำมันพริกสิเคลือบครับ เมนูนี้ก็แซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาลงมากินนำครับผม